นักเรียนและผู้ปกครองในจังหวัดปราจีนบุรีวอนหน่วยงานให้ช่วยซ่อมถนน วันที่ 29 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปราจีนบุรีได้รับเรื่องร้องทุกข์จากเด็กนักเรียนและผู้ปกครองว่าที่บ้านนาล้อมหมู่ที่ 6 ตำบลนาแขม อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ถนนเข้าออกหมู่บ้านซึ่งเป็นถนนดินลูกรังใช้สัญจรผ่านไปมานับเกือบ 30 ปี ซึ่งในขณะนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ และเวลาฝนตกทำให้ถนนลื่น อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย การสัญจรเข้าออกของผู้ปกครอง ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกจากหมู่บ้าน เพื่อไปส่งนักเรียนขึ้นรถที่จุดรับส่งเด็กนักเรียนด้านนอก ที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้นำหมู่บ้าน ได้นำดินลูกรังมาถมให้เป็นบางแห่งให้ใช้ชั่วคราว แต่การสัญจรเข้าออกระหว่างหมู่บ้านนั้น ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรังยาว 1,500 เมตร นายนนทกรรองนายกอบต.นาแขม ได้เดินทางมายังจุดดังกล่าว และได้สอบถามชาวบ้านพร้อมกับรับปากกับชาวบ้านว่าจะเรียนนายกอบต.เพื่อทราบ จะได้นำดินลูกรังมาซ่อมแซมถนนให้ใช้ชั่วคราวก่อน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เส้นทางดังกล่าวนี้ เจ้าของที่ดินได้ยกให้เป็นทางสาธารณะ แต่ยังไม่ได้ทำหนังสือยินยอมให้เป็นลายลักษณ์อักษร แต่จะมีการพูดคุยในการใช้ถนนเส้นนี้ร่วมกันต่อไป
ผู้ใหญ่ทองมีพื้นฟ้าของ หมู่ที่6ครับได้มาลงพื้นที่ ว่าได้มีชาวบ้านของหมู่ที่6คือได้รับความเดือดร้อน จากการสัญจร ของการทางเข้าหมู่บ้าน ของหมู่ที่6ก็ได้พาชาวบ้านเขามาดูว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรมั่ง แต่ก็ได้รับการเดือดร้อนจริงๆเพราะว่า ทางเข้าหมู่บ้านของหมู่ที่6เนี่ยคือลักษณะการส่งนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเละ ครับ เละมาก ผมในนาม ตัวแทนขององค์การบริหารส่วนตำบลนาแขม ก็ได้ลงมาดูว่าจะทำการแก้ไขยังไง และคราวนี้ก็มาปรึกษากับทางผู้ใหญ่หมู่ที่6ผู้ใหญ่ทองมีพื้นฟ้า ว่าเราจะทำการแก้ไขยังไง และคราวนี้เสร็จปุ๊บ พอมาดูเสร็จปุ๊บคือเผอิญว่าที่ตรงนี้ มันเป็นที่ของที่ส่วนบุคคลของ คุณวิชัยเทียมพัฒน์ แล้วทางนี้คือผมก็ปรึกษากับทางผู้ใหญ่หมู่บอกว่า จะทำการแก้ไขยังไง แล้วสุดท้ายก็คือ จะให้ทางผู้ใหญ่ทองมีพื้นฟ้าเนี่ย ได้ประสานงานไปยังคุณวิชัยเทียมพัฒน์ ว่า จะขออนุญาตเอา ลูกลังมาลง ให้ชาวบ้านก่อนได้ไหมเผื่อแก้ปัญหาไปก่อนว่าให้ชาวบ้านเดินทางได้สะดวกสบายขึ้น ครับ แล้วคราวนี้ ตอนนี้ทางผู้ใหญ่หมู่บ้านก็ติดต่อกับคุณวิชัยแล้วแต่ยังติดต่อยังไม่ได้และหลังจากนี้ครับก็คือจะให้ทางท่านนายกบัญญัติภูมิภักดีแล้วก็ ผู้ใหญ่ทองมีพื้นฟ้า ได้ประสานไปกับ คุณวิชัยเทียมพัฒน์ จะได้ลงมาแก้ปัญหาให้ชาวบ้านของหมู่ที่6ของผู้ใหญ่ ทองมีพื้นฟ้า ให้ชาวบ้านได้เดินทางสะดวกสบายขึ้น